สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะเก็บบันทึกไว้เป็นความรู้นะคะ ถ้าเกิดสมมุติเราเห็นภาพภาพนี้นะคะ หมุนลอยไปผลักกันไปเหมือนดอกบัวตูมนะคะ แต่บัวบานแย้มๆอะค่ะ แต่ค่อยหมุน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 ไปเรื่อยๆนะคะ ค่อยๆหมุนหมุนไปด้วยแม่เหล็กที่อยู่โคนใบพัดนะคะ ผลักไปผลักไปแล้วก็เดินหน้าไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าคุณคิดเห็นสิ่งนี้นะคะ คุณจะเห็นว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่อยู่ในโลกหรืออยู่นอกโลกนะคะ แต่อันนี้เราก็จะบันทึกว่าสิ่งนี้มันเป็นของจริงนะคะ มันเป็น ยู เอฟ โอ ของจริง เพราะเหตุผลว่าอะไร เหตุผลก็คือ ช่อง Redstone นะคะ เขาถ่ายภาพนี้ได้นะ เหตุผลก็คืออันเนี้ยมันถ่ายเหมือนกับภาพที่เราถ่ายได้นะ ที่มันพับออกมาและเป็นรูปแบบนี้นะคะ ที่สำคัญก็คือ dot นะคะ dot กลมๆที่มันเป็นเลเซอร์โผโปร่งแสงนะคะ แล้วมันออกมา dot เลเซอร์กลมแบบนี้นะคะ ที่วงๆไว้ที่ลูกศรนะคะ เลยเป็นของจริงค่ะ